นี้
ครับ
มาเห็นด้วยตาเนื้อเป็นไงบ้างคะ
สวยมากครับ สวยแบบ เรียกไงอ่ะมัน surreal มากๆเลยที่เราได้เห็นแบบ companion เขาก็มีbackground เป็น แบบว่าบรรยากาศกรุงเทพอะไรครับมันสวยมากๆเลยคิดว่าจริงๆตอนเช้าๆหรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกก็ได้สวยอีกแบบเหมือนกันตอนนี้ได้เห็นตอนกลางคืน
ตอนนี้ได้ถ่ายรูปไปยังพี่ไบร์ท
เยอะเลยครับ <laughs> ถ่ายเยอะมากเยอะมากวันนี้ครับ
ปกติเราชอบงานแบบศิลปะอย่างนี้อยู่แล้วมะ
ชอบครับจริงๆโห ตาม KAWS มานานมากๆ มีโอกาสได้เจอกันหลายรอบได้ร่วมงานกันหลายครั้ง แต่วันนี้ดีใจที่ มีโอกาสได้ต้อนรับ ที่กรุงเทพสักทีก็ชวนเขาหลายรอบเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะมาทำ KAWS Holiday ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็มาแล้วจริงๆดีใจครับ
แล้วจะมีโอกาสได้เห็นเขา X กับไบร์ทไหมคะ
อ่า
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
เฮ้ย
น่าสนใจครับเป็นอะไรที่คิดว่า ถ้ามีโอกาสได้ทำงานกันก็น่าจะได้สร้างอะไรสนุกๆด้วยกัน
จริงเราแบบสนใจแนวนี้อยู่เลยใช่ไหม
จริงๆตามหลายอย่างมากครับผมเป็นคนที่เหมือนชอบ ติดตามพวก art กับ culture อยู่แล้วอะไรครับแล้วก็จริงๆ KAWS ผมว่าคนที่ชื่นชอบในศิลปะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณไบรอันแน่นอนครับ
เผื่อมีคอลเลคชันอะไรของไบร์ทออกมาอะไรแบบ
โอ้โหอาจจะใช้เวลาอีกนานเหมือนกันผมว่าต้องทำงานโหมไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าอยู่ใน list ของสิ่งที่อยากทำครับ
อ่าโอเคมาที่เมืองไทยแล้วเชิญชวนหน่อยค่ะมีโอกาสอย่าพลาด
ครับ ครับก็ทุกคน ที่มีโอกาสนะครับใครอยู่ที่ไทยตอนนี้นะครับ ก็จนถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 นะครับ KAWS Holiday Thailand ฮะที่สนามหลวง อย่าลืมมาดูกันเยอะๆครับ
อ่ะเรื่องของไบร์ทเห็นว่าล่าสุดเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับเพิ่งบินกลับมาเลย2 วันที่แล้วครับ
อันนี้เราไปทำงาน
ไปทำงานครับ ไป ทำหลายอย่างมากเลยครับ ก็ เจอเพื่อนด้วยทำงานด้วย ใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นโปรเจกต์พิเศษหรือเปล่าคะที่ญี่ปุ่น
ครับก็ พิเศษก็ถือว่าพิเศษผมว่าก็พิเศษอยู่ครับเป็นอะไรที่ ไม่เคยทำผมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นสำหรับงานนี้ครับ
จะได้ดู ใกล้ได้ดูหรือยังคะ
ไม่ยังไม่ใกล้ครับค่อนข้างจะอีกนานเหมือนกันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลาแล้วก็คิดว่าน่าใช้เวลาในการ กว่าจะได้ดูเป็นชิ้นงานได้ใช้เวลาเป็นปีๆเหมือนกันครับ
อ๋อแสดงว่าปีนี้ก็น่าจะไม่ทันใช่ไหมคะ
ครับ พอปีนี้ไม่ทันครับ ปีนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังทำงานกับโปรเจกต์นี้ครับ
ถ้าให้แง้ม spoil เท่าที่พูดได้ ลักษณะ
ครับ
เป็นเพลงหรือเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรที่ผมว่าคนน่าจะคิดถึงครับ
ซีรีส์
คนน่าจะคิดถึงนะครับผม ก็ไม่รู้ผมพูดอะไรได้เหมือนกันตอนนี้
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วทำไมไม่ต้องบินกลับไปทำอีกแล้วใช่ไหม
ต้องกลับไปอีกหลายรอบเลยครับเพิ่งเริ่มต้นครับ
อ๋อ
แสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะต้องมีบินกลับไทยญี่ปุ่น
ใช่ครับก็หลายหลายประเทศนะครับไทยญี่ปุ่นจะต้องไปหลายที่มากๆครับปีนี้ครับ
แสดงว่าต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
คิดว่าหนึ่งในโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้ร่วมงานครับ
เพราะว่าต้องไปทำหลายหลายประเทศด้วยเลย
อ๋อไม่ครับไอโปรเจกต์นี้ทำแค่ที่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าผมมีเหมือนหลายโปรเจกต์ซ้อนกันที่อาจจะต้องบินไปบินมาระหว่างญี่ปุ่นไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าปีนี้ก็คือจะอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลย
ผมว่างานตอนนี้งานที่เป็นหลักจะอยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าตัวก็ยังอยู่ไทยบ้างแต่ว่าอยู่ที่ไทยผมจะเหมือนทำงานเบื้องหลังมากกว่าทำครีเอทีฟทำงานที่ออฟฟิศอะไรครับตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรงานหลังบ้านก็กำลังวิ่งกันเต็ม speed เหมือนกันมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในกระเป๋าที่อาจจะต้องรอปล่อยออกมาเลยครับทั้งงานผมแล้วก็งานอื่นๆในค่ายครับ
แต่ว่าใครที่คิดถึงก็คือต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนะครับผมว่าจริงๆเดี๋ยวจะมีงานในเขาเรียกงานนี้ก็รองานนี้ใช้เวลาแต่ว่าเดี๋ยวงานอื่นๆก็จะทยอยปล่อยออกมาครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เรา manage เวลากับหวานใจยังไงคะพี่ไบร์ท
เจอกันเรื่อยๆครับผม ถามว่าไงดีอะ ไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ผม มีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับแฟนได้ใช้เวลาเตรียมผลงานแต่ละชิ้นนานขึ้นได้ทำงานใน pace ของตัวเองได้ใช้ชีวิต ในจังหวะของตัวเองแบบที่ตัวเอง มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยผมว่ากำลังอยู่ในช่วงลงตัวมากๆกับชีวิตครับ
แสดงว่าการบินต่างประเทศบ่อยๆเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ ผมเข้าใจเลยครับความทำอาชีพเดียวกันมันโชคดีตรงที่ว่าเรา รู้อยู่แล้วว่า เราทำอะไรอยู่โฟกัสอะไรมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ครับ เอาเวลาไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าครับเรื่องงานพอแล้ว
หรือว่าชวนไปด้วยเลยบางที
อะไรนะ
หรือว่าบางทีก็คือชวนไปด้วยเลย
ไปเที่ยวอะไร
จริงๆช่วยกันทำงานเยอะผมว่าเราช่วยกันหลายหลายอย่างเรา support งานของกันและกันเราปรึกษากันเรื่องของแบบ aesthetic หรือว่าอะไรต่างๆผมว่ามัน เขาเรียกอะไรครับงานก็เป็นหนึ่งใน topic ที่ทำให้เรามีอะไรคุยกันแล้วก็ happy ครับ
เหมือนความรักแบบผู้ใหญ่เนาะใช่ไหมคะเป็นอย่างนั้นไหม เขาแบบไม่งอแงไม่ง้องแงงอะไรกันเลย
ก็ยังไม่ผู้ใหญ่ครับผม ก็ ไม่งองแงงครับจะเรียกผู้ใหญ่ก็ได้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าโอเคครับโอเคมากๆครับ
โอเครอติดตามงาน
ขอบคุณมากครับ
ของไบร์ทเนาะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เกิดเลยนะคะ